สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระวโรกาสให้คณะบรรพชิต และผู้แทนรัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าถวายสักการะ วันนี้เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ประทานพระวโรกาสให้คณะบรรพชิต และผู้แทนรัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีน นำพระอาจารย์เยี่ยนเจ๋อ ประธานพุทธสมาคมจีน เจ้าอาวาสวัดกวางจี้ ประธานสงฆ์ฝ่ายจีน และนายเฉินรุ่ยเฟิง รัฐมนตรีประจำสำนักงานกิจการศาสนาแห่งชาติเฝ้า ถวายสักการะ ในโอกาสอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว จากสาธารณรัฐประชาชนจีน มาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว ทั้งนี้รัฐบาลโดยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ได้กำหนดการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว จากสาธารณรัฐประชาชนจีน มาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 4 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสครบ 50 ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ในพุทธศักราช 2568 สาธุชนสามารถเดินทางไปถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งประดิษฐานในมณฑป ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา